โอเคนะครับผมกราบสวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมนายเน็กนะครับผมก็ในวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับผมวิธีการออกไอเทมของ Markky นะครับในตัวของฉีซึ่งเป็นเกมที่เจอกับไฮด้าในโปรลีกนะครับถ้าใครได้ดูในแมตช์ที่เบคอนเจอกับไฮด้านะครับในเกมที่ 2 นี้บอกเลยว่าโคตรมันนะครับผมถ้าใครยังไม่ดูเนี่ยให้รีบไปดูนะครับผมเป็น Bacontime vs ไฮด้านั่นเองนะครับซึ่งเกมนั้นเนี่ยเป็น Bacontime นะสามารถชนะไฮด้าได้ 3-0 แต่บอกเลยว่าไฮด้านี่เป็นคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อนะครับไม่ได้ชนะง่ายๆขนาดนั้นนะครับในเกมที่2นะครับเป็นฉีของ Markky นะสามารถเล่นได้อย่างโดดเด่นมากๆนะครับสามารถผลัก 2ผลัก1 solo queue อะไรได้นะครับเรามาดูกันว่า Markky เนี่ยออกไอเทมอะไรบ้างในเกมนั้นนะครับชิ้นแรกเนี่ยจะออกเป็นตัวของรองเท้ากันซีซีนะครับผมชิ้นที่ 2 เป็นตัวของลองกินุส top เซิร์ฟบางคนออกโบเคนนะครับโบเคนจะแรงกว่านะครับในช่วงต้นเกมแต่ว่าลองกินุสเนี่ยมันจะได้ลด cooldown ด้วยนะครับในเกมนั้นเนี่ยฉีนะครับผม Markky ออกเป็นตัวของทอยมาก่อนนะครับเหตุผลนะครับที่ออกทอยมาก็คือว่าเจอตัวของอาญานะครับผมซึ่งเป็น mage แล้วก็มี mage อีกตัวหนึ่งนะก็คือเกมนั้นเนี่ยมี damage เวทถึง 2 ตัวนะครับ Markky เลยออกมาเป็นตัวของทอยมาก่อนเลยนะครับชิ้นต่อมาจะออกเป็นตัวของดาบ Dominator นะครับหรือว่าดาบวีคนั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับก็จะออกเป็นตัวของดาบแดงนะดาบแดงเสร็จนะครับจะออกเป็นตัวของ Blade of Eternity นะครับหรือว่าเกาะเกิดนั่นเองเกาะเกิดเนี่ยใช้เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมขายเป็นเคียวอะไรอย่างนี้ถ้าผมแนะนำนะครับคือบางทีเราไม่เจอตัวเวทหรือว่าในเกมนั้นเนี่ยเราเกมนำมากครับเราไม่ต้องออกทอยก่อนก็ได้นะครับเราไปขึ้นแบบดาบวีก่อนนะครับหรือว่าถ้าแบบเกมนั้นจริงๆอ่ะเราออกเป็นเซตนี้ก่อนเลยก็ได้นะครับทอยเนี่ยออกเป็นแบบชิ้นที่ 5 อะไรอย่างนี้เลยก็ได้นะครับคือก็แล้วแต่นะครับสถานการณ์ที่เราเจอนะครับบางที mage ฝั่งตรงข้ามอาจจะรวยนะครับแล้วก็รีบขึ้นทอยไวอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าจริงๆถ้าเราขึ้นทอยไวเนี่ยมันก็จะขาด damage นิดนึงนะครับในการปิด burst ฝั่งตรงข้ามนะครับคือฉีเนี่ยเป็นฮีโร่ที่ต้องแบบดักแล้วมันต้อง kill ได้ไงอะไรประมาณนี้นะครับก็ไอเทมคร่าวๆของ Markky ก็ประมาณนี้นะครับที่ออกในเกมนั้นนะไอเทมเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับว่าเราเจอฮีโร่แบบแบบใดนะครับหรือว่าเราต้องการใช้ไอเทมแบบใดนะครับเราถึงออกแบบนั้นนะครับไม่ใช่ออกแบบตามเซตเป๊ะๆอะไรนะครับโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะครับว่าผมจะออกไอเทมแบบ Markky มันจะโหดเหมือน Markky หรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยในเกมนะครับผมโอเคนะครับผมก็ตอนนี้เราอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็อันนี้เป็น rank นะครับประมาณ 60 ดาวนั่นเองนะครับเกมนี้เราเจอเป็นทอนเม็ดส้มด้วยนะครับผมแล้วก็เม็ดฟ้าอีก2ตัวเลยนะ3ดิโอเคนะครับผมในเกมนี้เนี่ยผมจะออกไอเทมตามเซตของ Markky เลยนะครับแต่ว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนลำดับการออกนะครับนิดนึงนะเกมนี้เนี่ยเราเจอเป็นคีล่าด้วยนะครับคีล่ากับตัวของซาต้านะครับเหมาะที่จะออกทอยเลยนะเกมนี้เจอเป็นอีลินด้วยนะแต่ว่าตัวที่เราชนเลนด้วยเนี่ยในวันนี้นะครับเป็นตัวของมูลาดนั่นเองนะครับซึ่งเป็นฮีโร่ที่ฉีค่อนข้างที่จะชอบเลยนะเพราะว่ามันจะปาดให้เราเห็นแล้วเราก็สามารถผลักได้นะครับมาช่วงต้นเกมก็ออกแบบ Markky เลยนะครับเราออกเป็นตัวของดาบมันเทศเลยนะครับทำให้ damage ต้นเกมเนี่ยเคลียร์วงเคลียร์ wave ไวขึ้นนะครับโอเคผมก็ มาดักนิดนึงนะครับผมซึ่งที่จริงออกดาบมาเนี่ยสามารถ trade damage ได้เลยนะครับชีต้นเกมนี่บอกเลยว่า trade damage ก็ค่อนข้างที่จะเก่งพอสมควรนะโอเคผมจะออกเป็นเจาะเกราะชิ้นเล็กก่อนเลยนะครับมาเช็คตรงนี้นิดนึงว่ามันจะมีใครหรือเปล่านะแบบนี้ คีร่าจบบนนะครับเราก็ต้องเล่นแบบ safe ๆหน่อยแต่ว่าโอ้โห skill แรกไม่โดน skill เข้าไปตอดมูลาดนิดนึงนะครับมูลาดเขาก็ตอดเราเหมือนกันแต่เรามีแบบดูดเลือดไงคือ passive ของฉีเนี่ยจะเป็นการดูดเลือดนะครับแล้วก็ตีไวขึ้นด้วยนะโอเคผมก็จะ safe นะครับแต่เหมือนหยานจะมาเล่นหรือเปล่าหยานจบบนเหมือนกันคีร่าก็จบบนครับแล้วหยานเขาไปดักตรงนั้นเลยนะครับตอนนี้ยังไงแล้วคีร่าเดินไปเจอหยานแบบนี้ผมก็ต้องเหมือนหยานต้องเล่นแน่นอนครับผมก็ต้องมาเดินไปดักนะผม skill แรกไปแล้วก็ skill 2นะบวกกับ flicker เข้าไปเก็บตัวของคีร่าได้นะครับแล้วก็เข้าหลุมนะ <laughs> เกมนี้ลืมบอกนะครับมีลูอี้ด้วยนะเม็ดฟ้าทุกคนเลยนะครับผมเกมนี้แล้วก็มีเม็ดส้มตัวหนึ่งโอเคตอนนี้ตัวของมังกรขึ้นแล้วนะครับผมไม่เคลียร์บนนะผมจะเดินมาดักตรงมังกรเลยนะครับเผื่อจะมีตัวอะไรมานะให้เพื่อนเข้าไปตีนะครับผมก็ดักตรงนี้แล้วคีร่ามาครับผมก็เข้าไปผลักคีร่าเลยนะครับ Q1 ก็ไปตีนะครับคีร่าเกือบตายแล้วโอ้โหเจอแก๊กดึงคีร่าไม่ตายโอเคในเป็นศพต่อไปนะแก๊กโอเคได้แก๊กมาครับแล้วเหมือนบูฝั่งตรงข้ามจะขึ้นด้วยนะผมก็มาเอาบูเลยนะเรียกเพื่อนมาเอาแล้วเพื่อนจะมาไหมเนี่ยโอเคเวทบูตัวของคีร่าไปได้นะครับไอคีร่าเนี่ยเขาตายไป1ตัวแล้วไม่ได้บูด้วยนะก็บอกเลยว่าหนักอยู่นะสำหรับป่าในช่วงต้นเกมโอเคผมก็มาเคลียร์ wave ผมต่อนะครับ โอเคมูลาดเขาเหมือนจะเอาไอ้นี่นะผมก็ผลักไปเลยนะมาสับแบบนี้ยังไง แล้วโอ้โหซาต้ามาแบบนี้ผมก็สวนเข้าไปที่ตัวของมูลาดครับแล้วเก็บมูลาดไปได้นะครับส่วนซาต้าเขาบินผมไม่รอดนะครับผมเมื่อกี้ผมคิดว่ายังไงก็ไม่รอดแล้วนะครับซาต้าเขาเดินมาแต่เขาแบบเหมือนเขาจะบินช้าไปนิดนึงนะ <laughs> แล้วเมื่อกี้มูลาดเขาเดินมางงๆด้วยนะอยู่เฉยก็เดินมาให้ผมแบบ ulti โอเคเมื่อกี้ผมก็ตายไปนะครับว่าแล้วว่ามูลาดเขามาแหลมขนาดนี้นะที่จริงมีเพื่อนนั่นเองนะโอเคผมก็มาดักเหมือนเดิมครับผมเคลียร์วงเคลียร์ wave นะครับคือเจอมูลาดเนี่ยเขาก็ไม่กล้าปาดอะไรนะครับเราเป็นฉี่นั่นแหละผมก็จะ โอ้ย เขาเข้าพุ่มมาพอดีว่ะ เอาจะปาดหรือเปล่ามูลาดก็มาเคลียร์ wave นะครับผมเหมือนเดิมฉีเนี่ยตัวเป็นตัวเคลียร์ wave ไวอยู่แล้วนะครับก็รอดักเล่นมูลาดเหมือนเดิมครับว่าเขาจะแหลมหรือเปล่า แล้วผมก็ skill แรกไปโอ้โหหน้าผลักว่ะเคเหมือนเพื่อนจะเรียกนะครับผมก็ต้องไปเติมเพื่อนก่อน เจอซาต้าว่ะแล้วโอเค ulti ใส่ก็พอนะเมื่อกี้กะ flicker แต่ว่าไม่ต้อง flick ก็ได้ว่ะโอเคเหมือนคีร่าจะไปอยู่ตรงกลางครับก็มารับ wave อยู่ตรงกลางก่อนนะแล้วก็จะไปเคลียร์บนนะครับน่าจะทันอยู่นะเพราะว่ามูลาดก็ถอยไปแล้วนะครับโอเค มูลาดปาดแบบนี้ผมก็เอาไปเกือบครึ่งหลอดได้เลยเพื่อนตอนนี้ผมได้มา3 kill แล้วนะครับก็รอดักๆเหมือนเดิมครับฉีของเราเป็นตัวดักอยู่แล้วนะ โอเคเหมือนคีร่าเข้ามาในพุ่มว่ะ เมื่อกี้ แล้วมูลาดก็แหลมครับผมก็ผลักไปเลยนะครับเก็บตัวมูลาดมาได้นะผมมี flicker นะผมก็จะ flicker ออกเลยนะครับ เมื่อกี้เห็นคีร่าแล้วนะ โอเคแล้วคีร่าก็เข้าสุด โอ้โห เมื่อกี้ผมมี flicker นะผมเลยกล้าเล่นนะว่ามูลาดเขาแหลมพอดีไม่คิดว่าคีร่าเขาจะเข้าสุดแต่ว่าคีร่าเขาก็ตายไปนะครับผมได้ assist มาด้วยเมื่อกี้โอเคครับผมเมื่อกี้เราตายเป็นตัวที่2แล้วนะครับผมก็จะกลับมาเลนของเรานะครับเลนล่างป้อมมันแตกแล้วนะแล้วเหมือนเพื่อนจะเรียกนะข้างบนเหมือนจะมี fight นะแต่ว่าเราไม่ได้ไปนะก็มาเคลียร์ล่างของเราเหมือนเดิมนะครับมูลาดไปเติมแล้วนะแล้วเหมือนโอเคคีร่าน่าอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่ามูมันหายนะผมก็จะมาเอามังกรอ้าวคีร่าเข้ามาว่ะต้องเดินหลบๆก่อน โอเคแล้วเหมือนเพื่อนจะไปเล่นแล้วนะครับจะช่วยยังไงเนี่ย เราเจ็บแล้วนะครึ่งหลอดก็ต้อง warp กลับบ้านกันก่อนนะโอเคมีวงลูอี้นะครับลูอี้มีเรียกไหมเนี่ยไม่มีจริงๆฉีเนี่ยเฮ้ยเราเพื่อนเหมือนเพื่อนเรียกว่ะ ก็ต้องไปเติมนะครับมูลาด flick ผมก็ ulti เข้าไปผลักมูลาดนะครับเก็บมูลาดไปไล่ไป1ตัวแล้วคีร่าเป็นตัวหลุดตรงนี้หรือเปล่า คีร่าโคตรผิวไปนู่นแล้วก็จะตามไอ้คีร่าเลยนะครับโอ้โหยังรอดอะไปโคตรเร็วผมก็ให้เพื่อนไปไล่ดีกว่านะครับเรามาเอา creep กลางดีกว่าคีร่ามันไปนู่นแล้ว <laughs> เมื่อกี้ผมกำลังจะบอกเลยนะครับว่าป่าที่ฉีไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับก็คือคีร่านี่แหละเวลาเราผลักเนี่ยคือคีร่าเขาอยู่ในหินไงเราผลักไม่เข้านะครับก็เป็นตัวที่ฉีไม่ค่อยชอบนะครับแล้วจังหวะนี้ผมเห็นเหมือนว่าตัวของอีลินจะโผล่บนนะโอเคอีลินโผล่แบบนี้ผมก็จะมาดักนะครับผมแล้วก็ ผมก็ skill หนึ่ง flicker เข้าไปเล่นเลยนะครับแล้วโอ้โห ulti ไม่โดนไม่เห็นตัวอีลินด้วยนะครับ flicker ไม่เข้าพุ่มอ่ะ <laughs> ผลักโดนแต่แบบไม่เข้าพุ่มนะโอเคไม่เป็นไรก็ได้เลือดอีลินมาเมื่อกี้ ulti ไม่โดนด้วยนะครับว่าไปช่วยตรงกลางนะครับมีประเด็นอะไรหรือเปล่าที่เราพอจะช่วยได้นะโอเคแล้วตอนนี้ frame rate เหลือ30นะครับ frame rate ตกหนักทำอะไรได้บ้างเนี่ยก็จะมาเอา blue ฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็มาเคลียร์ล่างเราเหมือนเดิมนะครับผมแล้วเหมือนตรงกลางนะครับกะจะไปเคลียร์ล่างแล้วตรงกลางเหมือนจะมี fight หรือเปล่าแล้วเพื่อนเก็บตัวของคีร่าไปได้นะครับคีร่าเกมนี้บอกเลยว่าโดนเอาหนักนะโอเคผมก็เคลียร์ล่างเราก่อนละกันนะเพราะ wave มันไม่เข้านะ wave มันเข้าแค่ตรงกลางนะครับข้างบนก็ไม่มีใครไปเคลียร์นะแล้วเหมือนหยานจะไปทำบนแล้วนะโอเคเกมนี้ผมไม่ออกทอยเร็วนะครับผมจะออกเป็นตัวของไอ้นี่ก่อนนะ Dominator นะแล้วค่อยออกทอยนะครับไม่เหมือนที่ผมแนะนำนะแล้วตรงกลางเพื่อนเก็บไปได้แล้วนะครับโอเคแล้วโอเคเพื่อนเก็บมูลาดนะครับอย่าลืมนะเราเจอทอนเม็ดต้มนะเกมนี้ก็ผมจะออกเป็นทอยชิ้นต่อไปนะครับออก Dominator ก่อนนะเกมนี้เนี่ยตัวของคีร่าเนี่ยเขาโดนหนักนะครับซึ่งไอตัวของซาต้าก็ไม่ได้มาปั๊มเราเท่าไหร่นะเราก็ไม่จำเป็นออกทอยเร็วขนาดนั้นนะครับแต่ว่าก็ออกมาก่อนนะครับเผื่อโดน skill อะไรแล้วมันแบบมั่วทรงมาโดนเรานะครับเราก็จะตายช้าๆหน่อยแล้วเหมือนหยานนะไปเล่นกับคีร่าผมปล่อยเลยนะครับผมจะมาเอาป้อมข้างล่างเลยนะครับเป็นป้อม tier 2นะโอเคเก็บป้อม tier 2มาได้นะครับคีร่านี่ก็พิ้วจริงๆนะดูยังไม่ตายแล้วเหมือนมูลาจะมาปาดแบบนี้ผมก็ skill ulti ผลักมูลาดไปนะครับแล้วก็สไลด์เก็บมูลาดไปได้นะครับผม นี่มูลาดมาป่าแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบนี่ครับเจอฉีหยานกับคีร่าก็ไล่กันอยู่นะฆ่ากันไม่ได้สักทีแล้วได้เองนะโอเคเก็บหยานหยานเก็บคีร่ามาได้นะครับตอนนี้เรามี flicker แล้วนะครับ flicker ท่าเซียนของเรานะสำหรับตัวของฉีนะครับมันจะไม่มีประเด็นผมก็มาเอาตัวของ Dark Slayer นะเปิดเลยนะครับผมไม่สนใจใครนะเดี๋ยวเขาเห็นก็น่าจะมาช่วยเองนะครับผมโอเคทอนก็มาแล้วดีหน่อยเกมได้เปรียบนี่เราต้องเอาให้หมดนะครับทั้ง Dark ทั้งมังกรนะถ้าเป็นไปได้นะก็มาเคลียร์ wave เหมือนเดิมนะผมก็เคลียร์วงเคลียร์ wave กันไปนะเกมนี้สกอร์เนี่ยผมตายไป2นะฮะทั้งทีมตาย4นะครับอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยมาจากผมแล้วนะคือ2ตัว แล้วตรงนี้จะมีประเด็นหรือเปล่าผมมี flicker นะผมก็ รอจังหวะ flick นะครับแล้วเพื่อนเข้าไปยิงแล้วนะครับ ตาตาบินแบบนี้ผมผลักไม่โดนนะครับ แล้วเหมือนเพื่อนจะตายไปนะครับสำหรับตัวของลอเรียวนะครับแล้วเพื่อนเปิดวง warp ผมก็เข้าไปปงในวงแล้วก็ warp กลับนะครับ โอเคแต่ว่าผมใช้ ulti ไปแล้วนะครับเหลืออีก3วิจะ cooldown มาครับสำหรับ ulti โอเคหลบแก๊กนิดนึงโคตรผิวโอเคตอนนี้เรามีผักแล้วนะครับ แล้วมูลาดเข้ามาแบบนี้ผมก็ผลักไปที่มูลาดนะครับมุมเดิมเลยมุมที่ใช่ <laughs> แล้วมูลาดตายไปนะมูลาดน่าจะคิดว่าผมไม่มีผักนะผมผลักไปให้ดูแล้วเมื่อกี้แต่ว่าเราออกไปลองกินนุชไง มันเลย cooldown ไวนิดนึงนะ โอเคแล้วเหมือนเพื่อนจะมีประเด็นตรงนั้นนะครับผมมี flicker อยู่นะ แล้วก็ skill เข้าไปเก็บโหไม่ต้องทำอะไรเลยเกมนี้นี่ทีมโคตรดีนะครับทอยนี่ยังไม่ได้ออกเลยนะจบแล้วนะเกมนี้เนี่ยเป็นเม็ดฟ้าเกือบทุกตัวเลยนะครับแล้วก็มีเม็ดส้ม1ตัวนะก็คือทอนนะเนี่ยถ้าเกมแบบเราเจอไอทีมดีๆเนี่ยมันก็จะเล่นง่ายนะครับ โอเคก็มาจบเลยนะครับ ยังไม่ได้ออกไอเทมเต็มเลยนะแต่ว่าคุณผู้ชมก็น่าจะเห็นแล้วนะครับเมื่อกี้ที่หักตัวมูลาดไปก็แรงพอสมควรนะครับ ก็คือเก็บมูลาดไปได้เลยอะหลายรอบนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับฉีตามไอเทมตามตัวของ Markky นะครับจะไม่ได้ออกตัวของโอมิอาร์มนะครับแต่ว่าจะออกเป็นเดอร์มิเนเชอร์แทนนะครับตอนนี้เนี่ย fighter หลายตัวก็ไม่ได้ออกนะโอมิอาร์มโอเคก็เป็นดาวที่63นั่นเองนะครับในเกมนี้ เจอทอนเม็ดส้มนี่ไงเม็ดฟ้าทุกตัวด้วยลืมไปผมก็เม็ดฟ้านะ <laughs> ตัวนี้ผมเล่นบ่อยนะฉีโอเคเกมนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการออกไอเทมแบบตัวของ Markky นะครับ damage ไป 13% โอ้โหโคตรกระโปกเลย <laughs> แต่ก็ชนะไปได้นะเกมนี้มูราดตายไป7เลยนะครับโอเคเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมก็ถ้าใครแบบหาเซตไอเทมออกอยู่นะครับสำหรับตัวของฉีก็ออกตามนี้ได้เลยนะครับแต่อาจจะมีการปรับเปลี่ยน ตามสถานการณ์ก็ประมาณนี้นะครับก็ใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้ผมนายนี้ก็ขอการสวัสดีแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับบ๊ายบายครับผม see you นะครับ